าวๆลูกๆสวยๆทุกคนนะจ๊ะ หวังว่าคงไม่ลืมสัญญานี่ให้พวงมาลัยพวงแรกเลยขอบใจจ้าชื่ออะไรเนี่ย P I E N G P เพลงพิน <laughs> แหมมันจะสะกดได้เห็นภาษาไทยสวัสดีจ้า เมื่อวานก็สำเร็จลุล่วงไปนะคะ จากที่แม่ไลฟ์เมื่อวานนี้ก็ได้เมื่อคืนเลยไปแวะเลี้ยงข้าวศิลปินเรียบร้อยหมดไปแล้ว <laughs> เมื่อคืนก็พาเด็กๆกินข้าวต้มนะคะที่สุพรรณบุรี ได้หมดไปแล้วนะคะวันนี้มาลุยใหม่ สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีค่ะแม่ ชื่ออะไรเอ่ย สวัสดีจ้า ว้าวคงไม่ลืมได้ค่ะห้อง <laughs> เพลงพินไม่ช่วยน้องเหรอ เพลงพิน ช่วยค่าห้องน้ำน้องไหม ไม่คอยท่าเกอ ค่าห้องน้ำจะเป็นอะไรที่พูดไปอีกยาวไกล อากาศเย็น ขอบคุณจ้าเช่นเดียวกันนะจ๊ะสวัสดีค่ะคุณดา ซื้อมาฝากนะ วันนี้ยังไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยวถ้าเจ้าภาพไม่ขอดำดงแม่ก็จะเล่นเรื่อง เรื่องอื่น วันนี้ฝันใจมาแล้วแม่จ๋า เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกเติ้ลไป <laughs> สวัสดีทั้งสองร้อยกว่าคนค่ะขอบคุณทีมขอจอขอใจนะจ๊ะวันนี้ขอสักอืม เมื่อวานแม่ขออะไรนะแอนนามายังแอนนาแอดมินแม่ ขอบคุณจ้าเพียงพินขอบคุณพวงมาลัยนะจ้าอยากดูมังโปไม่ค่ะมันเศร้าไปเรื่องเศร้าเล่นไม่ได้ค่ะ งานวันเดียวนะคะ ขอสามสิบใบแดงวันนี้นะเมื่อวานได้ได้ได้หมดไปแล้วนะคะเพราะเมื่อคืนพาลิเกไปเลี้ยงข้าว ทั้งหมดสิบแปดคนเมื่อคืนนะคะ เสด็จอีเก้งมาแล้วค่ะ ค่าห้องพักก็ออกเองนะคะยุพราชค่ะน่าจะไม่ใช่ค่ะ คืนนี้เราจะเสนอในท้องเรื่องอะไรกันดีถ้าเจ้าภาพไม่ขอนะคะก็ไม่เล่นดำดงพักก่อนอาจจะไปเล่นพรุ่งนี้ สวัสดีคุณอามีเลาะค่ะขอบคุณหัวใจสีส้มนะคะ อยากดูดอกฟ้ากาฝากค่ะ โอ้ยโกมินไม่ค่ะ ไม่น่าจะถึงเรื่องโกมินนะคะงานแบบ งานคืนเดียว เอาสิครับเอาผ้าห่มมาด้วยครับเอาหมอนมาด้วยครับ น่าเร็วใครเป็นคนเริ่มคนแรก แดงที่หนึ่งลูกสาวกำนันอืมน่าสนใจสวัสดีพี่หญิงอ้อค่ะมาแล้ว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  ขอบคุณคุณอามีเลาะค่ะ ขอบคุณพี่หญิงอ้อนะคะ มาเร็ว พี่หญิงอ้อช่วยประเดิมใบแรกเลยได้ไหมคะเมื่อวานทะลุเป้านะคะแต่ก็หมดไปแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าเลี้ยงข้าวลิเกไปหมดแล้วนะคะเมื่อวานนี้ เมื่อคืนแวะสุพรรณบุรีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเขาให้เข้าหกโมงเช้าก็เลยพาเด็กๆกินข้าวแล้วก็นั่งโอเอกันจนหกโมงเช้าถึงจะเข้าที่พักได้ค่ะ ไปแอบดูแม่แต่ไม่ได้เข้าไปทักทำไมไม่เข้ามาล่ะจ๊ะ ลูกสาวกำนันอยากดูครับ วันนี้ฝันใจมาเราต้องเล่นเรื่องที่มันมีนางโกงแซ่บๆนะคะ ไก่ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณน้ำค่ะลูกน้ำมาไหมคะมากันไหมคะคืนนี้ ใครก็ได้ช่วยประเดิมใบแดงแรกหน่อยเร็วจะได้วีดว่าเทฮา สวัสดีจ้ากำลังใจจากอาบูดาบีคนเดิมใช่ไหมเนี่ยกำลังขับรถไปจ้าเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ ดอกฟ้ากาฝากแน่แสดงว่าชอบแสดงว่าชอบ
จอดได้หมดเลยเดี๋ยวเลิกเราค่อยเลื้อ เลื้อมาช่องนึงอ่ะ ทอดน็อตทอดสลัดก็ได้แล้ว
<coughs>
ทุกคนก็บอกได้
อืมใจมาแล้วแม่จ๋า
ทุกคนนะครับ
มาแล้วใครจะประเดิมให้แม่เป็นใบแรก หนุกๆกันค่ะ ลูกสาวกำนันที่ อะไรนะ กับ ครับอยากดูลูกสาวกำนันที่ ดาวร้ายใหม่อ๋อ รู้แล้ว ยังไม่บอก <laughs> ไม่บอกว่าเล่นเรื่องอะไรปล่อยให้งง ไม่บอกอุบไปเป็นความลับจะได้เข้ามาดูไลฟ์กันเยอะๆนะคะวันนี้เยี่ยมใหญ่มาไลฟ์นะจ๊ะ ฝันใจมาแล้วแม่จ๋า วันนี้มาครบนะคะฝันใจมาน้องมอสมานะคะลุงดาวกลับมาแล้วนะคะ ไม่บอก อุบไปก่อน
เบล ได้เอาสุ่มมามั้งปะ
สวัสดีค่ะ
สุ่มไอ้นั่นนะสุ่มหาปลาพังไปแล้ว
ได้ได้
เร็วมันทำไมไม่มีใครไปเดินให้แม่เลยพี่น้อยเอาเริ่มเริ่มที่พี่น้อยก่อนดีกว่า เตรียมตัวแล้วค่ะคืนนี้อาบน้ำทาจัดไปสาม ขอบคุณเพลงพินแต่ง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 ชะแต่ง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 โอ้ เดี๋ยวแล่ให้ฟังด้วยเดี๋ยวแล่แล่เข้าไปเลย
สวัสดีจ้า
แล่เข้าไปเลยแล่แข่งกับโจ้เลยโจ้ได้กี่ใบล่ะ
ไม่บอก
ได้เยอะโจ้ได้เยอะ ไม่ต้องไปให้โจ้เยอะมาให้แม่นี่เอาโอ้
นั่น โอ้ยแหล่เนี่ยนี่แหล่อย่างนี้คืนนี้แต่งหน้าเลยนะ
แล่ คืนนี้เล่นเลยคืนนี้จะเล่นแล้วเออ
แม่แน่แต่แล้ว
แล่เลยอะค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณสามใบแดงแรกนะคะคุณเพียงพิน ขอบคุณจ้า ติดตาติดน้องนุ่นมากค่ะโอ้ติดกันทั้งประเทศเลยค่ะแม่ยังต้องนั่งขำเลยเมื่อคืนว่าหลับไปแล้วนะได้ยินเสียงก็เลยออกไปแซวกันซะหน่อย <laughs> แหมล้อเลียนเราได้สมทบค่าห้องน้ำ รู้เปล่าค่าห้องน้ำมาเท่าไหร่เพลงพิน รู้เปล่า <laughs> แหมเช่ามันซะอย่างดีเลย
ใช่
เมาหลับกันไม่ได้เข้าเลยห้องน้ำ
วันเสร็จแล้วก็ คุมร่าง
เฮโอโอโอ เดี๋ยวเล่นลิเกเลยค่ะไม่อยากรู้แล้วจะจะบอกให้ป่ะสี่พันสองนำซ้ำเอามาซะอย่างดีจะไม่ค่อยได้เข้าแล้วค่ะเมา ช่างมาเจอกันเหมาะกับบ้านบารมีน้องนุ่นค่ะ เพลงพินจะไม่อยากรู้ได้ไงเพราะเราหนึ่งในครอบครัวบ้านบารมี <laughs> ไม่อยากรู้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ เอ่อแม่ใหม่น่ารักขอบคุณค่ะคุณวิไลรัตน์เมื่อคืนรัก แม่มากค่ะลูกสาวกำนันก็สนุกค่ะเดี๋ยวคิดก่อนนะจ๊ะคืนนี้ แม่แหละทำฝันแข่งกับดำดงเออใช่มันต้องเจอสักงานแหละกับดำดงอ่ะไง มาเร็วเขาประเดิมมาสามใบแล้วเราขยับไปเรื่อยให้ได้ห้า ขยับไปเรื่อยๆเร็ว หนูหน้าเหมือนแม่ <laughs> แหมพอเมื่อคืนเราทวงตังค์นั้นหน้ามึนกันทั้งคู่เลย วันที่หกแล้วยังนั่งนิ่งอยู่นั่นน่ะดินั่นน่ะดิยังนิ่งกันอยู่เลยยังนิ่งอยู่ <laughs> มาใครที่รักน้องๆก็ช่วยออกค่าห้องน้ำแทนด้วยมาเร็ว มาเลย
เออ
ลงทุนยังยังสูงนะคะรถไฟปั่นรถห้องน้ำแต่สรุปเมากัน เมา เหมาะสมกับสูตรแม่ลูกไผ่ <laughs> ก็สนุกสนุกกันไปอะค่ะนะคะชีวิตเราอย่าไปเครียดมาก เฮฮาปาร์ตี้กันไป ชีวิตที่ยังมีอยู่ก็หาความสุขใส่ตัวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนแถวบ้านแม่เขามีตังค์มากแต่เขาไม่เที่ยวไม่กินไม่อะไรเขาเก็บแบบนี้แต่ทุกวันนี้เขาก็ป่วยนะคะไม่ได้ใช้ชีวิตเลย แต่แม่ก็คุ้มแล้วชีวิตนี้ได้ไปนู่นไปนี่ได้รู้จักคนนั้นคนนี้นะคะ สวัสดีทั้งสามร้อยกว่าคนค่ะ เพลงเพลงขออีกสองใบได้ไหมได้ไหม
<laughs> เจ็ดวันเลยเหรอ
ฮิว เล่นลูกสาวกับนายก็สนุกดีครับอ่าเดี๋ยวดูก่อนค่ะ วันนี้มีสองเรื่องให้เลือก อ่าไม่เรื่องน้อยหน้าก็เรื่องกำนันสดนะคะ รอวันที่สิบเห็นแนนบอกมีงาน มีงานแก้ค่ะแม่ งานแก้อะไร ไม่เข้าใจเอาใหม่เอาใหม่ อ่ายาละค่ะแม่อยากดูเสือนากับน้อยหน่าเออแม่ก็คิดอยู่นะคิดอยู่เหมือนกันใช่ คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องนี้นะคะ ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจค่ะขอบคุณต่อตอน่ารักนะคะ อืมนุ่นบอกดำดงค่ะแม่ เรื่องน้อยหน่าน้อยหน่าค่ะ
วันนี้เราได้แล้วหนึ่งใบ
เพิ่งจะได้สามใบเอง
ฮะ
เพิ่งจะได้สามใบ
หนึ่งใบแดง
มา
ลูก
ใครอยากดูเรื่องอะไรก็โปรยมาคนละร้อยคนละคนละใบแดงสองแดงสองแดงสามแดง <laughs> มาเร็ว
ไม่ได้สามพันสามใบแดง
เออ
สามสิบอะ
สามร้อย <laughs> ชีวิตฝ่าจะได้สักสิบสิบใบแดงนี่มันยากนะคะ
พอได้รุ่นใหม่นะครับ
อย่างว่าเราไม่ใช่นี่นะ เราไม่ใช่
นะครับ
ลิเก เราเป็นนางเอกข้างฉากเป็นนักพากย์นะคะวันนี้ต้องเป็นนักพากย์เลยเพราะว่าคุณตรงไม่ได้มานะคะ
วันนั้นได้วันนี้นักพากย์ไม่อยู่สองวัน
วันนี้ต้องเป็นนักพากย์นะคะ มาเร็ว พ่อแซวแม่ใช่
วันนี้ไม่เหมือน
มาช่วยกันหน่อยเร็ว
เพราะว่า
ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจค่ะ มาเถอะ อืมเขาเตือนทำไมเนี่ย วันนี้สงสัยจะไม่ทะลุเป้านะคะ มีค่ะไลฟ์สดยิ้มใหญ่ค่ะเอาคนนี้มาอีกแล้วเมื่อวานคนนี้ก็ให้แม่ขี่ใบนะถ้าจำไม่ผิดมาแล้วค่ะช่วยกันเร็วโยนโยนกันมาเร็ว
วิกฤตนะครับ
สวัสดีค่ะคุณไหมสวัสดีค่ะคุณ ชุติมาทิตินาใช่ป่ะไม่รู้ ดีค่ะ ไม่บอก มาเร็ว
กลับไปเจอกันนะครับ ที่โคราช
สำหรับ นี่ได้อีกสองใบขอบคุณ ค่าค่าห้องน้ำ ขอบคุณค่ะเร็วเพลงพินประเดิมอย่างสวยงามนะคะคนใจดีประเดิมแล้วเร็วขอให้มีคนต่อต่อไปค่ะ
แม่ดีกว่าไปที่ปลาเลยแม่
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ไม่ได้ต้องมาไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้อง
เขามาว่าแต่ต้องมาไลฟ์กับคุณแม่หน่อยดิ
ไปสิ สวัสดีค่ะ น้อยหน้าก็สนุกค่ะ
นี่ <laughs> ดูดิ
ฐานิตามายัง
ตาอะไร
ฐานิตา
ยังไม่มายังไม่เข้าครับลูกยังไม่เข้าเท่าไหร่ทำงานนะ
เสือหน้ากับน้อยหน้าก็สนุกใช่ค่ะ วันนี้มีสองเรื่องให้เลือกนะคะ ถ้าเขาไม่ขอดำดงอะ
ไม่น่าจะเพราะเราเล่นแล้วตรงนี้
ตรงไหน
วัดหลวงพ่อโหน่ง
อ๋อ
เล่นแล้วไม่น่าจะใช่
สวัสดีค่ะ พ่อเหงา ค่าห้องน้ำเหลืออีกสามพันเจ็ดนั่นน่ะดิจะได้ไหมเนี่ย
ใคร
เพลงพิน แม่จะได้ไหม
นี่แหละ คนดูสองพันกว่าเลยเหรอ
อะไรสองร้อยห้าสิบห้า
อ๋อ ขอบคุณนะครับ
ให้ได้สิบใบ
พอขอห้าใบพอนะทุกคน
ค่าห้องน้ำโหดมากเลยนะแค่
ใครอยากติงให้พ่อฝากคุณแม่ได้นะครับ
ไม่ต้องเอาไป ตัวเองเอาไว้รอดเลยแล้วมาฝากเฟิกเลย
<laughs> ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
ลำพังตัวเองยังเลี้ยงไม่รอด
ไปดีกว่าไปดีกว่า
เรา
หอมดีกว่าหอมดีกว่า
เรามีความรู้สึกว่าเราไลฟ์บ้างดีกว่า ไม่งั้นเราจะหายไปจาก
เขาลืมแม่หมดแล้ว
โซเชียลนะคะ